เออ เรื่องนี้ผมไปเจอมากับตัว ตอนไปกระบี่เมื่อปีที่แล้วครับ คือปกติผมเป็นคนชอบเดินป่า ปีนเขาอยู่แล้วไง พอรู้ว่าที่กระบี่มีที่ให้ปีนชื่อ หน้าผาหงอนนาคก็ไม่รอช้าเลย ตอนแรกก็ไม่ได้คิดอะไรมาก แค่อยากไปถ่ายรูปสวยๆ มุมสูง แต่พอไปถึงจริง ๆ บรรยากาศมันแปลกๆ บอกไม่ถูก อากาศมันอึมครึม ทั้งๆที่แดดก็ออก แล้วก็มีลมพัดแรงๆ ตลอดเวลา เหมือนมีใครหายใจรดต้นคอ ระหว่างที่เดินขึ้นไป ผมก็คุยกับไกด์ท้องถิ่น เขาก็เล่าตำนานให้ฟัง บอกว่าหน้าผาหงอนนาคเนี่ยเป็นที่สิงสถิตของพญานาค แล้วไอ้เกล็ดหินที่เห็นตามหน้าผาเนี่ยก็คือเกล็ดของพญานาคที่โดนลมพัดจนร่วงลงมา ผมก็ฟังหูไว้หูแหละ แต่พอขึ้นไปถึงจุดชมวิวสูงสุดเท่านั้นแหละ ขนลุกซู่เลยครับ ลมมันแรงมาก เหมือนมีใครมายืนกระซิบข้างหู ตอนนั้นคิดในใจว่าสงสัยจะโดนลมทะเลพัดเอา แต่ที่แปลกคือมันไม่ใช่แค่ลม มันเหมือนมีเสียงอะไรบางอย่างแฝงมากับลมด้วย เสียงมันคล้ายๆ เสียงขู่คำรามเบาๆ ผมเลยถามไกด์ว่าได้ยินเสียงอะไรแปลกๆไหมครับ ไกด์เขาก็ทำหน้าซีดๆ แล้วบอกว่า อาจจะเป็นเสียงลมหรือเปล่าครับพี่ แต่ผมเห็นนะว่าเขากลืนน้ำลายอึกใหญ่เลย แล้วพยายามเบี่ยงเบนความสนใจไปเรื่องอื่น หลังจากนั้นผมก็พยายามไม่คิดอะไรมาก ถ่ายรูปเสร็จก็รีบลงจากหน้าผาเลยครับ แต่ระหว่างทางลง ผมก็ได้ยินเสียงนั้นอีก เสียงขู่เบาๆ ชัดเจนกว่าเดิม คราวนี้ไม่ใช่แค่เสียงลมแล้ว มันเหมือนมีอะไรบางอย่างไม่พอใจที่เราขึ้นไปเหยียบย่ำ พอกลับมาถึงที่พัก ผมก็ลองหาข้อมูลเกี่ยวกับหน้าผาหงอนนาคดู ก็เจอเรื่องเล่าแปลกๆ เยอะแยะเลย บางคนบอกว่าเคยเห็นเงาประหลาด บางคนบอกว่าเคยได้ยินเสียงคำรามดังสนั่น ผมก็ไม่รู้ว่ามันเป็นเรื่องจริงหรือเปล่านะ แต่ที่แน่ๆ ตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมา ผมไม่กล้าไปปีนเขาคนเดียวอีกเลย แล้วก็ไม่เคยลืมเสียงที่ได้ยินบนหน้าผาหงอนนาคเลยจริงๆ มันยังติดอยู่ในหูผมจนถึงทุกวันนี้